ก็ต้องขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับพบกับผม GuzZor TV ตอนนี้คุยในเกม GTA V online เราจะมาแต่งรถกันในซีรีส์ลองรถกันเหมือนเดิมนะ รถที่เราจะมาแต่งในวันนี้มีชื่อว่า Willard Eudora นะครับ เป็นรถ muscle car สี่ประตูนะ โอ้โห ไม่รู้ว่าวิวลาดหรือเวลาดวะ เป็นว่าบาวลาดแล้วกัน ตอนนี้ใน ชีวิตจริงผมตอนนี้ฝนมันตกอยู่นะครับ แล้วก็ภูมิแพ้ขึ้นยับเลย โอ้ย แค่ร้อนในพูดไม่ชัดก็หนัก ฝนตกภูมิแพ้ขึ้นอีกให้ตายเถอะ ฝนตกไม่พอ frame rate คอมกูตกด้วยตอนนี้
What miracle did you want me to perform?
ผมชอบ muscle car นะแต่ไม่ชอบดีไซน์เท่าไหร่
100% guaranteed.
โอ้ เหมือนเรือเลยวะใส่เลยแล้วกัน
You got great taste.
รถทรงนี้นี่ขออนุญาตไม่ลอง top speed นะ โอ้ผมอยากใส่เนี่ย
If that car was a woman, I'd kiss her.
อยากได้ที่เป็นสีเดียวกับสีที่สองอ่ะ อันนี้แล้วกัน
That's a beauty right there.
Engine F2 ไม่เอา ไม่ คิดว่าคงต้องจบกับอันนี้ สีเทาไปเลย ประจัง โอ้ ไม่ต้องคิดเยอะเลย ฝากระโปรง หน้า อันนี้สวยกว่า
Now that's a custom job.
ไป ลายอ่ะนึกไม่ออกเลยว่าลายจะเป็นยังไง โอเค ลายฟูดีกัน ไม่ชอบลายทรงนี้เท่าไหร่นะ แท็ <laughs> กซี่ไง มันล็อกอยู่อ่ะ มันต้องทำไม่กี่แท็กซี่ใช่ปะ อยากได้ลายนี้อ่ะแก น่ารักกุบกิบ นึกไม่ออก นี่ไหมมันดูเรียบๆไม่ดูไม่เลอะเทอะเกินไป นี่แหละกัน สีเหรอ สีเหรอ สีเชอรี่ ไม่รู้ทำไมนึกคิดถึงสีเชอรี่ ไอ้แคนดี้ก็น่ารักเข้าดี ไอ้แคนดี้เข้าอ่ะ จะเป็นวายเลยดีกว่า เฮ้ยอันนี้ก็สวย เอ้ยเจ๋งว่ะ แล้วสีที่สองเป็นสีอะไรดีดำไหม carbon black ไง นี่ละกัน สีที่สอง carbon black สะท้อนเป็นสีเชอรี่สีวายเฮ้ยสวยว่ะ เข้ากันเฉยเลย ข้างในก็ต้องเป็นสีนั่นสินะ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว หลังคา ไม่ อะไรสักอย่างนะคะอ๋ออุปกรณ์เสริม accessory นะ ไม่อะ กันแดดไม่อะ ล้อต่ำ ล้อไม่แบะใช่ไหม ใช่ เอ้ย มันชอบคันนี้เฉยเลยว่ะที่ตอนแรกก็มองคติไว้นิดนึงเพราะว่าไม่ได้ชอบสไตล์นี้อะไรนี่คืออะไร โอ้แถบข้าง แทมเบอรี่ไป
Oh, she'll hit one.
A few minutes later.
สรุปคือนี่เข้าสุดนะ แล้วสีเหรอ มีสีวายไหมวะ มันจะไม่มีนะ นี่ก็เป็น carbon black แล้วกัน ขายดีไซน์ใส่ ตอนชั้นนู้นใส่
Best tires on the market.
สนุกไม่ใส่ window เอานี้ดีกว่า ไม่มีอะไรมากนะครับนี่ แต่ดันโดนใจ ล้อฟรี มันเป็น muscle car มันก็แปลว่ามันจะต้องยกล้อได้ ยกตะขูดครับ แหม่ แต่เถอะเราก็ไม่ได้หวังอะไรกับคันนี้อยู่แล้ว performance นะ เบรกหน้า ไม่ค่อยอยู่เท่าไหร่เลย ออกตัวอืดเบรกหน้าไม่ค่อยอยู่ เบรกหลังไม่มีอะไรเลยเมื่อกี้ลองเบรกหลังแล้วนะ การออกตัวก็ไม่ดี แต่เลี้ยวใช้ได้นะ โอ๊ยชน กำลังขึ้นเนินมันก็ไม่มีเลย มีดีที่การเลี้ยวกันเหรอ ใช่เลี้ยวติดมือกว่า muscle car ทั่วไป เป็นเพราะว่ารถมันไม่ได้พูดพาดเกินไปนี่แหละมั้ง มันก็เลยเลี้ยวติดมือมากกว่า โอเคงั้นเราหาที่จบคลิปก่อนแล้วกัน ก็สรุปรถคันนี้นะ ดีไซน์ถือว่าเป็นดีไซน์ที่ผมไม่ค่อยชอบให้มันอยู่กับ muscle car นะ ดีไซน์เป็นคนอยู่กับพวกรถคลาสสิกมากกว่าดีไซน์เงี้ย แต่ว่าถามว่าพอแต่งออกมาแล้วโดนใจไหมก็ใช้ได้เลย ส่วนเรื่อง performance top speed ไม่ลอง เพราะว่ามันคงไม่ได้อะไรมาก เพราะว่าจากที่ลองตอนเล่นเมื่อกี้ก็ไม่ได้ดีเลย เร่งไม่ดี ต้นไม่ดี เบรกไม่ดี เลี้ยวใช้ได้ แต่พอรถมันไม่แรงเลยมันเลี้ยวดี ก็โดยรวมก็ประมาณนี้ครับรถคันนี้ ยังไงก็ขอฝากกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ด้วยที่เราไปแล้วพบกันคลิปหน้านะเจอกัน บ๊ายบาย ดูแลสุขภาพด้วยครับฝนตก